บอกเลยว่าคนเดียวเหมาทั้งคลิป fanart เนี่ย fanart ส่งมาเยอะเกินไปแล้วนะครับ หมายถึงคนเดียว me and friend เอออ่านี่คือภาพแรกแล้วคุณก็จะเห็นอ่าไอผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยนะ เพราะเป็นคือภาพเดียวและคนเดียวที่จะส่งมาตลอดอ่าก็ใช่ ทีโพส
What the dog doing?
อ่านี่ก็คือภาพอ่าแดงดำของผมถ้าจริง ๆ นะ ผมไม่เคยรู้นะพอผมมีผมขาวด้วยเฮ้ยทำไมผมเยอะจังอะแล้วใครด้านหลังน่ะทำไมลักษณะผมคล้ายผู้หญิงจังเลย หรือว่า อืมบบ้ากันนะทำไมแต่ละรูปมันเท่ๆ หมดเลยวะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวด้านข้างนะอ่านี่คือ Friday Night Funkin' ครับ เกมตายใช่ คือทำไมตัวผมต้องเท่ตลอด วาดสวยมากเลย คนนี้อ่าคนเดียวด้วยนะ เออ ก็ให้คะแนนเท่าไหร่ ให้ตั้งรู้ไหมผมให้เท่าไหร่ ผมให้ ผมให้ยุสหพันธ์ยุโรปเต็ม The Rock เลย ให้คะแนนเยอะนะเนี่ย ถ้าอยากตามไปดูผลงานเขานะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน โอเค บาย โอ้ย ไม่ได้ลง